วันนี้เรามาแพ็คกรรไกรตอนกิ่งกันนะคะนี่
พี่แต่ว่ามันมีหลายรุ่นมาก
ลูกค้าสั่ง
มันก็จะ
แล้วแกะให้ดู
L240 มั่ง L50 มั่งนะคะพี่ ก็เลยให้ส่งฝามาดีกว่ามันจะง่ายกว่านะคะเดี๋ยวทำไปแล้วใช้ไม่ได้นะคะ
นี่เป็นกรรไกรตอนกิ่งนะคะ ดู รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลย
กว่านะคะ
วิธีใช้นะคะ
เพราะว่าตัวฝา
กดตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกอยู่
มีหลายรุ่นมากเลยนะคะ
กดเปิดปุ๊บ มันก็จะใช้ได้
บางตัวก็จะเป็น L
พอเลิกใช้นะคะแล้วก็ปิด
L50 นะคะแต่แล้วรุ่นเดี๋ยวมันยืนพักนึงอะ
มันก็จะ
เก่งครับ
ขยับไม่ได้แล้ว
นะคะ
เพื่อความปลอดภัยด้วยมาเดี๋ยวเรามาแพ็กกัน
ทำฝาสีวาล์วไหมคะไม่ได้รับทำนะคะ
มันแทบ
สนใจฝาถังทักแชทได้เลยนะคะถังน้ำมัน ทำแบบไหนตรงไหนพี่ทักแชทได้เลยพี่แกล้อ ลูกปืนล้อแม็กของพี่รับทำไหมเท่าไหร่ทำแบบไหนคะพี่ส้มใส่
เราแพ็คนะคะเราก็จะห่อบับเบิ้ลไปให้ด้วยนะคะนี่
ทักแชทได้เลยนะคะ อันนี้เรามาจบปัญหาที่ฝาแตกง่ายแตกไวนะคะ พี่คนไหนที่เบื่อฝาแตกง่ายแตกไวใช้ไม่ทนทานนะคะ ทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ
แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
น่ารักนะคะ
ปึ๊บ
ขอที่คุณหน่อยครับเดี๋ยวส่งตัวอย่างมาให้ได้ค่ะพี่ทักแชทได้เลยนะคะพี่ทักแชทช่องที่ไลน์ได้เลยนะคะแกนดุมหน้ารถกระบะกึงได้ไหมคะกึงแบบไหนคะพี่กึงแบบไหนคะกึงเท่าไหร่ทักแชทได้เลยนะคะ ทักแชทได้ที่ช่องที่หนูไลฟ์ได้เลยนะคะพี่ทักแชทช่องที่หนูไลฟ์ได้เลย รูปแบบ ทำได้ไหม
นี่
รูปแบบทำได้รับหมดสอบถามทาง inbox หนู ก็คือว่า อยากถ้าเกิดพี่อยากทำแบบไหนก็อยากให้พี่ทัก inbox มาส่งรายละเอียดมานะคะว่าทำแบบไหนขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่อันไหนทำไม่ได้เราจะได้แนะนำได้
อันต่อไปอันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะขนาดเท่ากัน วิธีใช้ก็เหมือนกันเลย
วัสดุแบบไหนเหล็กหรือว่าอลูมิเนียม
ตัวล็อก ปิดเปิด
ไหนทนทานกว่ากันนะคะ
เหมือนกันเลย ใช้สำหรับตอนกิ่ง
แต่ว่าแนะนำมากกว่านะคะแนะนำพูดคุยปัญหาของลูกค้ามากกว่า
ต้นไม้นะครับ
ว่ามีปัญหาแบบไหนนะคะเวลาตัดงานไปถูกเราจะได้ใช้งานได้ตรงกับ ความต้องการนะคะ ต้องการค่ะด้วยนะคะมีอะไรสอบถามพูดคุยได้นะคะ หลังอะไรกันนะคะ
สวัสดีจ้า
นี่ค่ะพี่สนใจแก้ได้ไหมครับ แก้ยากมาก ขวาทางใหม่ คูโบต้า L508 ทักแชทได้เลยค่ะพี่แชทได้เลยค่ะ สนใจปลาทักมาทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณมากพี่มีหลายแบบมีเยอะมากนะคะพี่ทักแชทได้เลยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
นี่ เสร็จแล้ว
แชทได้เลยนะคะสนใจหุ่นเกง
ลูกค้าคนไหนสนใจกรรไกรตอนกิ่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้เลย มีทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็ไม่เก็บเงินปลายทางนะคะ ไปเดี๋ยวเราขอตัวไปส่งของให้ลูกค้ากันก่อน